เยอะ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะวันนี้เราก็
อาทิตย์ที่แล้วนั่นเหรอ เรื่องนั้น
เออเราจะมารีวิวบ้านกันนะครับผม ซึ่งบ้านผมนี้ก็อาจจะรกไปหน่อยก็ได้ครับผม อ่า
เตียงไหน
ผมก็มีไฟอยู่ฮะ
ไหน
นี่นี่ก็คือบ้านผมฮะ
เชื่อมั่นในตัวฉันจริงๆเหรอ
นี่
อ่ะฮะ
นี่คือทีวีที่ผมเปิดการ์ตูนอยู่ฮะ
ฉันหมายถึงเชื่อมั่น
นี่กางเกง <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูคอมพิวเตอร์กันนะครับผม
เออขอบใจนะ
ฮ่าคอมพิวเตอร์อยู่นี่ครับผมนี่แล้วก็มีเน็ตแล้วก็มี
ไม่ต้องขอบใจฉันหรอกขอบใจวิลลี่แหยกับพ่อแม่เธอที่ยอมให้เธอนอนดึกซะเถอะ
ตุ้มไก่ เมาส์ คีย์บอร์ด คอมที่กับผมกำลังดูคลิปอยู่แม็กกี้ แล้วก็โปเกมอน ลำโพง แล้วก็ห้องครัวครับผม ห้องครัวจะอยู่ตรงนี้ฮะ แต่มันมืดเลยนะฮะ แล้วก็ไอ้นั่นครับผม ห้องนอนผมอะ
นายทำฉันตกใจแทบตาย นี่แหละคือสิ่งที่ฉันอยากพูดกับนาย การสำลักพิซซ่าทำให้ฉันได้คิดอะไรหลายอย่างทีเดียว
นี่ฮะ
โดยเฉพาะจัดการเรื่องต่างๆ เมื่อตอนที่ฉัน
นี่คือห้องที่ทำงานแล้วก็หาสนิทแล้วก็ห้องน้ำแล้วก็นี่ห้องน้ำครับผม แล้วก็ใครที่กด sub แล้วอย่าลืมกดด้วยนะผม บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe และแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ถ้าเธอยังไม่ตายอ่ะ ตามที่